สวัสดีค่ะ พบกับมานาอีกครั้งในช่อง Mind Meds ยาสำหรับความคิด วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่อง Codependent กับปัญหาในการรักษาสิทธิ์ของตัวเองนะคะ ที่มานาอยากจะมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังในวันนี้เนี่ย เพราะว่าพูดเลยว่ามานาเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องนี้นะ ในอดีตนะ แต่ว่าตอนนี้ดีขึ้นแล้ว ก็เลยอยากจะมาแชร์กับคุณผู้ชมนะคะ เผื่อว่าใครเจอปัญหาอย่างเดียวกันเนี่ย ก็อาจจะลองเอาวิธีที่มานาใช้เนี่ยไปลองทำดูนะคะ ก่อนที่จะเล่าให้ฟังว่าปัญหาคืออะไร แล้วก็วิธีแก้คืออะไรเนี่ย เรามาเริ่มกันตรงนี้ก่อนว่า ที่มานาบอกว่า codependent มีปัญหาเรื่องการรักษาสิทธิ์กับคนอื่นน่ะ เอาจริงๆมันไม่ใช่แค่เฉพาะกับคนที่เป็น codependent นะ อันนี้พูดเผื่อไว้ว่าถ้าใครไม่เคยดูคลิปเกี่ยวกับเรื่อง codependent มานาจะใส่คลิปเอาไว้ให้ตอนท้ายนะคะ เพราะว่า ถ้าพูดกันลอยๆอย่างนี้คุณผู้ชมที่ไม่เคยดูคลิปเรื่องนั้นอาจจะไม่เข้าใจนะว่า codependent คืออะไรนะ ให้ไปดูคลิปนั้นก่อนนะคะ โอเค ย้อนกลับมาว่า เอาจริงๆมันไม่ใช่คนที่เป็น codependent เท่านั้นหรอกที่มีปัญหาเรื่องนี้ อาจจะเป็น คนที่ ไม่กล้าปฏิเสธคนอื่น เป็นคนที่ไม่อยากมีปัญหากับคนอื่น ก็เลยมักจะยอมยอมคนอื่นไปอะไรประมาณนี้ หรือว่าเป็นคนที่ไม่รู้จักคุณค่าของตัวเองแล้วมองว่าคนอื่นเนี่ยมีคุณค่ามากกว่า ก็เลยยอมให้คนอื่นมาก่อนประมาณนี้ หรือเป็นคนขี้เกรงใจก็ได้ เป็นคนที่ใจดีก็ได้ เป็นคนที่ ใจเย็นแบบว่าไม่เป็นไร เออ ให้คนอื่นไปก่อนเถอะอะไรอย่างเงี้ย คนประมาณเนี้ยที่ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเรียกร้องรักษาสิทธิของตัวเองนะคะ ปัญหาแรกเลยก็คือคนที่พูดมาตะกี้ทั้งหมดเนี่ยมักจะถูกเอาเปรียบจริงเปล่า ก็เพราะว่าเรายอมคนอื่นไง เราไม่มีการเรียกร้องรักษาสิทธิ์ของตัวเอง เราไม่หือไม่อือไม่ขัดเขาอะไรเงี้ย เขาจะอะไรยังไงก็ได้ เราก็ยอมหมด ก็เราก็เลยถูกเขาเอาเปรียบง่ายๆอย่างนั้นเลยนะคะ ซึ่งคนที่จะเอาเปรียบเราเนี่ย เขาอาจจะเอาเปรียบเราดื้อๆเลยก็ได้ คือ อยากได้อะไรที่มันมันก้าวก่ายสิทธิ์ของเรา เขาก็ก็ทำเลยหรือพูดเลยประมาณนี้ หรือเป็นกรณีที่ เป็นคน toxic หรือ narcissist ก็ได้ที่เขาไม่ไม่มาถึงเอาเปรียบเราดื้อๆ เพราะว่าเดี๋ยว เราจะ เขาเรียกว่าอะไรจะรู้ตัวทันใช่ไหม เขาก็เลย ใช้วิธีแบบว่าลองทดสอบเราก่อนอะไรเงี้ย อย่างที่มานาเคยยกตัวอย่างเอาไว้ในคลิปนานมากแล้วนะ น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ core values อะไรพวกเนี้ย boundary อะไรพวกเนี้ย ที่มานายกตัวอย่างว่า คนที่ toxic หรือคนที่จ้องจะหาผลประโยชน์ หรือคนที่เป็น narcissist เนี่ย เขาจะทำการทดสอบเราด้วยกันเหมือนขอเรื่องเล็กๆน้อยๆก่อน เช่น วันนี้ทำเป็นลืมเอากระเป๋าตังค์มาให้ ให้เราช่วยจ่ายอะไรสักอย่างให้เขาค่าข้าวหรืออย่างเงี้ย ขอห้าสิบ ขอร้อยหนึ่งอะไรเงี้ย เราก็คิดว่าเออมันไม่เยอะเราก็ออกให้อะไรเงี้ย คือให้ยืมไปก่อนนะ เพราะเขาขอยืมใช่ไหมก็คือให้ยืม แล้วพอเวลาผ่านไปคนเนี้ยก็ทำเป็นลืมใช่ไหม แล้วเขาก็จะดูว่าเราจะกล้าทวงเขาไหม ถ้าเราไม่ทวงก็แสดงว่า เออ น่าจะโอเคไปต่อวันหลังขอยืมจากห้าสิบเป็นห้าร้อย แล้วก็ทำเป็นไม่ไม่คืนอีกอะไรเงี้ยทำเป็นลืมอีก เราก็ดูว่าเราจะยอมเขาไหม ถ้ายอมก็เขาก็ไปต่อวันหน้าก็ขอ ห้าพัน แล้วมันก็ไปอย่างนี้ไปเรื่อย อันนี้คือมานายกตัวอย่างแค่เรื่องการยืมเงิน แต่อาจจะเป็นเรื่องอื่นก็ได้ อาจจะเอาเปรียบเรื่องอื่น อาจจะหยิบของอย่างอื่นไปใช้ที่ไม่ใช่เงินอะไรเงี้ยนะคะ มานะก็ยกตัวอย่างให้คุณผู้ชมเห็นภาพเฉยๆนะ ย้อนกลับมาว่าเนี่ยแหละ ปัญหาก็คือปัญหาแรกเลยนะสำหรับคนที่เป็น codependent หรือใดๆที่มานาพูดตะกี้ก็คือถูกเอาเปรียบ แล้วแล้วไม่ใช่ว่าโดนแค่คนสองคน แต่ถ้าเป็นคนแบบเนี้ยจะโดนทั้งชีวิต จะโดนคนอื่นเอาเปรียบทั้งชีวิต <laughs> นะคะ แล้วทีนี้ถ้าสมมุติว่าคนที่เป็น codependent หรือคนใจอ่อนคนขี้เกรงใจใดๆทั้งสิ้น เกิดมาได้เรียนรู้เรื่อง core values ว่าเราควรจะมองตัวเองว่ามีคุณค่ายังไง เราควรจะยึดถือคุณคุณสมบัติหรือคุณลักษณะอะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเรื่อง core values อันนี้ถ้าใครไม่เคยดูมันอาจจะใส่ลิงก์ไว้ตอนท้ายเช่นกันนะคะ แล้วก็เรื่อง boundary การ set boundary อะไรเงี้ยถ้าเกิดว่ามาเรียนรู้เรื่องพวกนี้แล้วเนี่ย ก็จะเข้าใจว่า อ๋อ เราก็มีสิทธิ์เท่ากับคนอื่น เราก็มีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องหรือยืนหยัดต่อสู้เพื่อตัวเองเพื่อรักษาสิทธิ์ของตัวเองไม่ให้คนอื่นเข้ามาก้าวก่ายสิทธิ์หรือว่ามาก้าวก่ายขอบเขตหรือว่ามาเอาเปรียบใช่ไหมคะมาหาผลประโยชน์อ๋อเข้าใจแล้วโอเค ทีนี้การที่เข้าใจตรงนี้มันช่วยให้เรามองออกว่าอะไรคือสิ่งที่เราถูกคนอื่นเอาเปรียบหรือถูกหาผลประโยชน์หรือถูกก้าวก่ายสิทธิ์ถูกก้าวก่ายขอบเขตใช่ไหมพอเห็นอย่างนี้ปุ๊บปัญหาที่สองก็ตามมาก็คือพอเราเห็นปุ๊บเราก็ทำยังไงคะเราก็เริ่มที่จะเรียกร้องสิทธิ์ของเราหรือยืนหยัดต่อสู้เพื่อสิทธิ์ของเราใช่ไหมหรือปฏิเสธคนอื่นกันคนอื่นไม่ให้มาเอาเปรียบมาก้าวก่ายเราใช่ไหมทีนี้ด้วยความที่เราไม่เคยทำไงเราพอดีๆเราจะลุกขึ้นมาปฏิเสธคนอื่นมามาปกป้องสิทธิ์ของตัวเองเนี่ยเราก็ทำไม่ถูกแล้วพอทำไม่ถูกกรณีของมานานะมานาก็ไม่รู้คนอื่นเป็นอย่างนี้ไหมแต่คือเราจะเหวี่ยงไปอีกฝั่งนึงฝั่งเดิมคือยอมตลอดใครอะไรยังไงก็ได้แล้วก็ไม่หือไม่อือแล้วพอจะไม่ให้ปุ๊บจะไม่ยอมปุ๊บจะปฏิเสธปุ๊บมันเหวี่ยงไปอีกฝั่งนึงคือเราจะปฏิเสธเขาแรงเกินไปเราจะมีคำพูดที่มันดูภาษาอังกฤษเรียกว่า harsh เกินไปนะคะมันแบบมันเออมันรุนแรงเกินไปฟังแล้วรู้สึกขัดหูหรือว่ารู้สึกว่าเราใจร้ายจังหรือทำไมเราแบบพูดแรงขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย นี่คือปัญหาของมานาเมื่อก่อน พอมันเหวี่ยงไปอีกฝั่ง เราก็เลยพูดแรงๆกลับไป เพราะเราพูดดีๆไม่เป็น แล้วก็เลยเกิดเป็นปัญหาคนอื่นก็มองเราว่าเราเป็นคนใจร้าย เราเป็นคนไม่มีมารยาท เราเป็นคนที่ยอมใครไม่ได้ เราเป็นคนอารมณ์รุนแรงอะไรก็ว่าไป กลายเป็นปัญหานะคะ ทีนี้พอเราปฏิเสธแรงๆปุ๊บ แล้วมันมี feedback กลับมาอย่างนี้ปุ๊บ เราก็รู้สึกแย่ใช่ไหมว่า อ้าว เราพูดแรงไป มันก็จะเหวี่ยงกลับไปอีกฝั่งนึง ที่เดิมคือยอมคนอื่น เพราะเราไม่รู้จะปฏิเสธยังไง แล้วพอเรายอมเสร็จ เราก็จะโมโหตัวเองว่าเนี่ยโดนเอาเปรียบอีกแล้วเห็นไหม โดนคนอื่นหาผลประโยชน์อีกแล้วอะไรเงี้ย เราก็จะเหวี่ยงกลับไปอีกฝั่งนึงที่เราพูดปฏิเสธแรงๆอีก แล้วมันก็จะเหวี่ยงไปอย่างเงี้ย ไปมามานะคะ จนกว่าจะหาจุดกึ่งกลางหรือจุดพอดีเจอ แล้วพูดเลยว่ามานาเพิ่งเจอจุดพอดีของตัวเองเมื่อไม่นานมานี้นะ เมื่อน่าจะหลัก หกเดือนได้มั้งประมาณนี้ ก็เลยนั่นแหละ อยากจะมาเล่าให้ฟังว่า ถ้าคุณผู้ชมมีปัญหาอย่างที่หนึ่งหรืออย่างที่สองอย่างที่มานาพูดมาตะกี้นะคะ ลองเอาวิธีที่มานาใช้เพื่อที่จะหาจุดพอดีเนี่ยไปทำดูนะ ถ้าไม่อยากลองก็ไม่ว่ากันนะคะ นี่คือมาแชร์เฉยๆนะ ฟังผ่านไปแล้วกัน โอเค วิธีหาจุดพอดีของมานาเนี่ยก็คือมีสามอย่างที่อยากจะมาแชร์วันนี้ อย่างแรกเลยก็คือโกหก ซึ่งมานาพูดตรงๆว่าไม่อยากโกหกใครหรอก แต่ว่าบางทีมันก็เป็นทางออกที่ดีที่สุดนะสถานการณ์นั้นๆ หรือกับคนนั้นๆ โกหกที่ว่าเนี่ยคือโกหกที่เรียกว่า white lie นะคะ ก็คือโกหกเพื่อให้รักษาน้ำใจหรือว่าไม่ให้เกิดผลเสียใดๆขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วมักจะเป็นเรื่องที่ไม่ร้ายแรง คือไม่ใช่ว่าโกหกแบบโกหกไปแล้วทำให้คนอื่นเดือดร้อนเสียหาย มันไม่ใช่อย่างนั้นนะ ไม่ใช่โกหกแบบเป็นเรื่องเป็นเป็นจริงเป็นจังนะ ยกตัวอย่างง่ายๆ งี่เง่าๆเลย เช่น พรุ่งนี้ว่างไหม ไปไปเที่ยวด้วยกันเปล่าอะไรเงี้ย หรือไปซื้อของด้วยกันเปล่าอะไรเงี้ย ซึ่งถ้าเป็นกรณีที่ว่ามานาก็ว่างแหละ แต่ว่าเราก็ไม่อยากไปกับเขา เพราะเรารู้สึกไม่โอเคกับเขา ถ้าเราจะปฏิเสธเขาตรงๆ มันก็ฟังดูแย่ว่า อ๋อ เราไม่อยากไปหรอก เพราะเธอนิสัยไม่ดี หรือเพราะเราไม่อยากสุงสิงอะไรกับเธออะไรเงี้ย <laughs> ใช่ไหม มันก็แบบดูแรงไป ก็อาจจะโกหกไว้ไลน์ด้วยการบอกว่า อ๋อ ขอบคุณที่ชวนนะ แต่เราไม่ว่าง อะไรอย่างเงี้ย เห็นไหม คือโกหก เพราะจริงๆเราว่างไง แต่เราไม่อยากจะบอกเขาตรงๆว่าเราไม่อยากไปกับเขานะ หวังว่าคุณผู้ชมคงเข้าใจนะคะว่าโกหกไว้ไลน์เป็นแบบนี้เนี่ย มัน มันไม่ได้แย่เกินไปนะ แล้วก็มันอาจจะใช้เฉพาะเท่าที่จำเป็นเท่านั้นอะไรเงี้ย ปกติก็ไม่ชอบโกหกนะ โอเค วิธีที่สองก็คือถ้าเป็นคนที่ค่อนข้าง toxic หรือเป็น narcissist อะไรเงี้ย หรือเป็นคนที่เราต้องระวังตัวระวังคำพูดอะ เพราะเราไว้ใจเขาไม่ได้หรือเราไม่รู้ว่าเขาจะมาเล่นงานเอาเรายังไงวันไหนอะไรเงี้ย คือรู้สึกไม่ปลอดภัยอะ มานะก็รู้ รู้จะรู้สึกว่าถ้ายิ่งพูดเยอะเนี่ยจะยิ่งเพิ่มความเสี่ยงให้กับตัวเองใช่ไหมคะ ก็เลยจะพูดน้อยๆแทน คือจะไม่โกหก ไม่ไว้ลายเหมือนแบบกรณีแรก แต่จะพูดให้น้อยที่สุด เอาแค่ สั้นๆแล้วก็พูดแบบคลุมเครือแบบไม่เจาะจง เพราะเราอย่างที่บอกเราไม่รู้ว่าเขาจะเอาคำพูดเรากลับมาใช้ทำร้ายเราหรือยังไงเมื่อไหร่ใช่ไหม อย่างเช่นถ้าเป็นกรณีเดียวกันนะกับตัวอย่างตะกี้มีคนมาชวนว่าพรุ่งนี้ไปซื้อของด้วยกันไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้วมานาไม่อยากไป ก็จะบอกว่า อ๋อไม่เป็นไรค่ะ ไม่สะดวก ทำไมอ่ะไปสิอะไรเงี้ย ไปไม่ได้ไม่สะดวกติดธุระอะไรอย่างเงี้ย คือแบบพูดให้มันแบบสั้นไม่ต้องอธิบายว่าเรามีธุระอะไรเราติดธุระอะไรเราจะไปไหนกับใครทำอะไรยังไง ไม่ต้องอธิบายตัวเองพูดแค่ว่าไม่สะดวก ก็ไม่สะดวก ถามกี่ทีก็บอกก็ไม่สะดวก หรือถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ toxic จัดๆเลยเนี่ย บางทีไม่ต้องบอกไม่สะดวกมานะก็ตอบไม่ อ๋อไม่ไปค่ะ ไม่ไป ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเพราะมานะพูดภาษาอังกฤษใช่ไหมก็บอก no หรือถ้าจะไม่อยากให้มันห้วนก็อาจจะ no thanks or หรือ no thank you ใช่ป่ะ <laughs> มานะก็พูดแค่นี้ แล้วเขาก็จะแบบทำไมอ่ะอย่างนี้ก็ no thank you no หรือถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ toxic จัดๆอะหรือเป็น narcissist อะเรารู้เลยว่าคนนี้แบบไม่โอเคอย่างแรงอะถ้าพูด no แล้วบอกว่า sorry อะ sorry I can't go อะไรเงี้ย มันก็จะดูเหมือนเราเป็นคนผิดเพราะเราขอโทษเขา เพราะฉะนั้นเรื่องขอโทษเนี่ย มานาก็จะระวังว่าจะไม่ขอโทษคนอื่นถ้าเราไม่ผิด โดยเฉพาะคนนั้นเป็นคนที่ toxic หรือ narcissist เพราะว่าพอเรามีคำว่าขอโทษหรือเรา sorry ไปเนี่ย เขาจะเหมือนคิดเชื่อไปเลยว่าเราอะผิด ไม่งั้นเราไม่ขอโทษหรอก คือเขาอาจจะไม่ได้คิดอย่างนั้น แต่ว่าคำพูดมันนำเสนอให้เห็นว่าเราขอโทษเขาแสดงว่าเราผิดสิ sorry I can't go เหมือนแบบทำไมเราต้องขอโทษอะเราเราไม่ได้ผิดอะไรซะหน่อย เพราะฉะนั้น อย่างที่บอกนะคะ ถ้าเกิดเป็นคน toxic หรือเป็น narcissist เนี่ย มันอาจจะปฏิเสธเฉยๆ แล้วไม่ให้เหตุผล แล้วพูดให้มันคลุมเครือที่สุด แล้วก็พูดให้สั้นกระชับที่สุด และที่สำคัญคือไม่ขอโทษ บางทีพิมพ์ตอบเรื่องงานอะไรเงี้ย แล้วเป็นคนที่มันแบบรู้สึกว่าไม่โอเคด้วย หรือว่าต้องระวังตัวเนี่ย แล้วบางทีเราก็เผลอว่า อ๋อ sorry I can't this that เลยจะจะรีบแบบดึงสติตัวเองกลับมาแล้วลบคำว่า sorry ออกแล้วก็บอกว่า I can't do that today นะ full stop จบ ไม่ต้องอธิบายต่อนะคะ โอเค กรณีที่สามนะ กับคนแปลกหน้าที่เราไม่รู้จักเรามีเหตุให้ต้องพูดคุยกันเพราะอะไรสักอย่างอาจจะนั่งติดกันอาจจะเรายืนขวางเขาหรืออะไรเงี้ย คนที่เราเจอในที่สาธารณะเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีเหตุให้ต้อง พูดอะไรสักอย่างเพื่อรักษาสิทธิ์ของตัวเองเนี่ย ในที่สาธารณะนะ โดยเฉพาะยิ่งถ้ามีคนอื่นอยู่ด้วย เพราะเราอยู่ที่สาธารณะก็จะมักจะมีคนอยู่รอบๆเราใช่ไหมคะ มานาจะใช้วิธีนี้ก็คือ มองหน้า แล้วทำหน้าเฉยๆ ไม่มีอารมณ์โกรธ ไม่มีอารมณ์ยิ้ม ไม่อะไรทั้งสิ้น คือ นิวทรัล จัดๆนะ แล้วก็พูดเสียงดังฟังชัด ไม่ได้ตะโกนนะคะ <laughs> พูดแค่เสียงดังฟังชัด พูดให้เคลียร์ที่สุดอะ ที่บอกว่าให้พูดเสียงดังและฟังชัดเนี่ย เพราะว่าจะให้คนอื่นได้ยินด้วย แล้วพูดอะไร พูดแต่ความเป็นจริง คือพูดเหมือนเป็น statement อะว่า นี่คือความจริง แล้วก็หยุด ไม่ต้องอธิบาย ไม่ต้องขอโทษ ไม่ต้องยิ้ม ไม่ต้อง คืออารมณ์เป็นกลางมาก แล้วพูดแค่ ข้อเท็จจริง จบนะคะ ยกตัวอย่าง อันนี้ตัวอย่างจริงที่เอาง่ายๆที่มาเล่าให้คุณผู้ชมฟังทั้งหมดวันนี้ ช่วงที่สองอาทิตย์ที่แล้วนี่แบบมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเยอะมากที่มานาจะต้องยืนหยัดรักษาสิทธิ์เพื่อตัวเอง แล้วก็เลยเหมือนได้ฝึก วิธีเนี้ย แล้วทำทุกครั้งแล้วมัน work ทุกครั้งสำหรับมานานะ อันนี้ก็ไม่กล้าการันตีกับคนอื่นนะคะ ว่าจะเป็นยังไง เพราะว่า ปัจจัยหลายๆอย่างมันไม่เหมือนกันนะ ยกตัวอย่างง่ายๆก็คือมานาอยู่ต่างประเทศนะ มานาก็คิดว่า วัฒนธรรมบางอย่างหรือพฤติกรรมของคนบางอย่างอาจจะไม่เหมือนคนไทยก็ได้ เพราะฉะนั้น ฟังหูไว้หูแล้วกันนะคะ เอา เอาเป็นว่า ยกตัวอย่างเล่าให้ฟังว่าที่เจอมาแล้วต้องใช้วิธีนี้เนี่ย ก็คือมานาจะซื้อกาแฟตอนเช้า ที่ ที่ร้านที่มานาต้อง ต้องไปทำธุระแถวนั้น แล้วคนก็ยืนต่อคิวกันยาวเลย เพราะว่ามันตอนเช้าใครๆก็อยากกินกาแฟใช่ไหม ก็มันง่วงอะเนาะ ก็ยืนมานะก็ยืนรอไป ทั้งที่ตัวเองก็รีบนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปสาย แต่ยังไงอะ เรา เราก็ต้องรอ เพราะคนมันเยอะ ก็เยอะอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ทีนี้ มีคนอยู่ข้างหลังเนี่ย มาแซะแซะข้างๆแล้ว มานะก็เริ่มมองด้วยหางตาว่า นี่จะแซงฉันหรือเปล่า เริ่มเอะๆใช่ไหม ก็จับตาดูคนนี้ไว้ พอจะถึงคิวเราเนี่ย ยังไม่ทันได้อ้าปากพูดอะไร แฟบ แซงหน้า มานะก็มองหน้า Excuse me, you were behind me พูดแค่เนี้ย จ้องตา พูดเสียงดังฟังชัด แล้วพูด statement ความเป็นจริงคือ you were behind me ก็คือตอนนี้ you ไม่มีสิทธิ์มาแซงคิว ไม่ต้อง ไม่ต้อง accuse เพราะว่า โอ้ you แซงคิว you นั่นนี่แค่บอกว่า you were behind me แล้วตรงนั้นทุกคน คนอื่นก็ได้ยิน แล้วเขาก็หันไปมองไอ้นี่ใช่ไหมว่า เฮ้ย แซงคิว อะไรอย่างเงี้ย ไอ้นี่ก็อาย ก็แห่ๆ ขอโทษ ไม่ขอโทษเลยนะ แห่ๆ แล้วก็ไปยืนต่อข้างหลัง ไม่มีมารยาทจริงๆเลย แต่ว่าโอเคได้ผล อีกเหตุการณ์หนึ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังนะคะ ก็คือมานามีเหตุให้ต้องขึ้นเครื่องบินบ่อยนะ เดินทางเรื่องงานอะไรเงี้ย แล้ว มีคู่สามีภรรยานั่งอยู่ข้างๆมานะ เอาเป็นว่ายังไงดี พวกเรากำลังจะบอร์ดเครื่องบินกัน เออ แล้วคู่เนี้ยไปถึงก่อนมานะ เรานั่งกันเป็นแถวอย่างนี้สามที่ใช่ไหม ไม่รู้อีท่าไหน แต่คนที่เป็นภรรยาเนี่ยมานั่งที่ที่มานาควรจะนั่ง มานาก็พูดว่า excuse me this is my seat ก็เหมือนกันคือมองหน้าตรงๆ ไม่ยิ้มไม่บึ้ง แล้วก็พูดเสียงเรียบๆ แล้วก็พูด statement พูดความเป็นจริงว่า this is my seat จบ ไม่ต้อง accuse เขาว่า อ๋อนี่เธอมานั่งเก้าอี้ฉันหรืออะไรเงี้ย ไม่ต้องแบบพูดเยอะแยะ ใช่ไหมคะ ปรากฏว่านึกว่าเจ๊แกจะลุก ไม่ใช่ เจ๊แกทำอย่างนี้ กอดอกแล้วนั่งอย่างเงี้ย คือฉันจะไม่ลุก จะทำไม <laughs> มันก็แบบงง แล้วตอนนั้นตีห้าคุณผู้ชมคือแบบเช้าไปเป้า ที่จะมามีเรื่องกันตอนนี้ <laughs> กาแฟยังไม่เข้าปากเลยนะคะ ฉันยังไม่ตื่นดีเลย มานาก็พูดอีกครั้งหนึ่งเผื่อเขาจะไม่เข้าใจเพราะเขาไม่ใช่ฝรั่งนะ เขาอาจจะพูดภาษาอังกฤษไม่เก่งอะไรเงี้ย มานาก็บอกว่า this is my seat พูดช้าๆและพูดซ้ำเหมือนเดิม เจ๊แกก็ยังไม่ลุกนะ มานาก็เริ่มมองแอร์โฮสเตสใช่ไหม มองว่าเฮ้ยหน้าที่ยูยูทำอะไรให้หน่อยสิ <laughs> ฉันก็ไม่อยากจะมีเรื่องกับผู้โดยสารคนอื่นตอนเช้าขนาดนี้ แอร์โฮสเตสเขาก็รู้คิวนะคะ ปราดเข้ามาแล้วก็พูดภาษาของเขาอะไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะ อธิบายให้ฟังว่า เออ นี่เก้าอี้ของคนนี้นะ คุณต้องลุก อันนี้มานาก็เดาเอานะ สรุปเจ๊แกก็ลุก แล้วก็ฟึดฟัด แล้วก็ลุกแล้วไปนั่งที่ตัวเอง ก็คือนั่งข้างมานานี่แหละ สามีกับภรรยานั่งข้างมานา ทีนี้เจ๊ก็คงเคืองนะคะ <laughs> แบบว่าอาจจะอายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่มันก็ไม่ใช่ความผิดเราป่ะ ใช่ป่ะ พอเครื่องลงปุ๊บ อ่ารถ ไม่ใช่รถ เครื่องบินจอด เพิ่งจะสนิทอะเพิ่งจะหยุดปุ๊บ ยังไม่ทันอะไรเลย ซึ่งปกติเราต้องรอให้สัญญาณเข็มขัดมันเขาปิดใช่ไหมคะ จะได้รู้ว่าออกถอดเข็มขัดออกได้แล้วอะไรเงี้ย แล้วคนถึงจะลุกขึ้นเปิด อืม overhead locker อะแล้วก็หยิบของอะไรเงี้ย นั่นแหละ เครื่องบินจอดสัญญาณเข็มขัดยังไม่ทันปิดเลยนะคะ เจ๊แกลุกขึ้นยืนเลย แล้วลุกขึ้นยืนเนี่ย คือยืนติดมานาเลยนะ ยืนอย่างเงี้ย แล้วก็แบบเจ๊แกตะคอกใส่ excuse me ใส่มานาอย่างเงี้ย มานาก็แบบ <laughs> เจ๊จะรีบไปไหน เครื่องบินเขายังไม่ทันจะจอดดีๆเลยนะคะ คนอื่นยังไม่ไม่มีใครลุกเลย เพราะว่าอย่างที่บอกสัญญาณเข็มขัดยังไม่เปิดใช่ไหมเอ้ยยังไม่ปิด นั่นแหละเจ๊ก็คือมามาตะคอกใส่มานาบอก excuse me อะไรเงี้ย ซึ่งมานากำลังหยิบกระเป๋าเป้มาเก็บ headphone เก็บอะไรพวกนี้อยู่นะ ก็เหมือนเดิม แต่ว่าคราวนี้ไม่มองหน้าเพราะเจ๊ก็ยืนอยู่ประมาณนี้ใช่ไหมมานาก็บอกว่า one second แล้วก็ค่อยๆหยิบของใส่กระเป๋าปิดซิปไม่รู้จะลุกไปไหนยังลุกไม่ได้อะเจ๊ก็ฟึดฟัดฟึดฟัดอยู่ข้างๆ แล้วพอสัญญาณเข็มขัดมันปิดมานาก็ถอดเข็มขัดแล้วก็ลุกขึ้นยืน เจ๊ก็กระเด้งดึงขึ้นมานะคะ หยิบกระเป๋าจาก overhead locker อะไรเงี้ย นั่นแหละคือจะบอกว่า ที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยคุณผู้ชมหวังว่ามานาหวังว่าคุณผู้ชมคงจะเห็น สิ่งที่มานาต้องการจะสื่อก็คือว่าใครจะทำอะไรใส่เรายังไงไม่รู้เราควบคุมเขาไม่ได้แต่ว่าสิ่งที่เราควบคุมได้ก็คือวิธีที่เราจะปฏิบัติกลับคืนไปกับเขา แล้วความคิดเห็นของมานานะวิธีที่ดีที่สุดก็คือ พยายามรักษาอารมณ์ของเราไม่ให้ ไม่ให้ติดลบอะไม่ให้ดูอารมณ์เสียไม่ให้ดูฟึดฟัดไม่ให้ดูหยาบคายไม่ให้ดูว่าเราพูดจารุนแรงแต่พูดให้สั้นและพูดเฉพาะความจริงแล้วพูด statement ว่า this is my seat you were behind me one second แล้วผลที่เกิดขึ้นก็คืออะไรก็คือว่าเราเนี่ยดูดีในสายตาคนอื่นใช่ไหมคะเขาก็เห็นว่าเราไม่ได้มีปฏิกิริยาตอบสนองอะไรไม่ดีกลับแล้วคนที่มีปัญหาหรือคนที่ทำตัวไม่ดีก็มีอยู่คนเดียวคือคนอื่นคนนั้นนั่นแหละที่มาหาเรื่องเราใช่ไหมคะแต่เราเนี่ยตอบกลับด้วยความ แบบน้ำเสียงเรียบเฉยไม่บวกไม่ลบแล้วก็ไม่มีคำพูดอะไรไม่ดีออกมาแล้วก็ดูว่าเรามีมารยาทเราก็ดูว่าเรามีอารมณ์ที่มั่นคงคงที่อะไรเงี้ยไม่ได้มีไม่ใช่คนที่เป็นตัวปัญหาพูดง่ายๆนะเพราะฉะนั้น มันอาจจะใช้ไม่ได้กับทุกสถานการณ์นี้มานาเข้าใจแต่อยากจะให้บอกอยากจะบอกคุณผู้ชมว่านี่คือสิ่งที่มานาทำนะคะแล้วก็ได้ผลดีจนถึงวันนี้นะซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะดีไปตลอดหรือเปล่า <laughs> อย่างที่บอกแต่แปลว่าเพราะว่ามันได้ผลดีในช่วงติดกันที่ผ่านมามานาก็เลยอยากจะมาแชร์ให้คุณผู้ชมฟังนะคะ หวังว่าสิ่งที่มานาและคุณผู้ชมฟังมาในวันนี้จะไม่งงจนเกินไปแล้วก็เป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณที่รับชมกันในวันนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ